ดูดูไฟที่ตลาด น้ำพุ บรรยากาศที่ปอยเปต ในช่วงวันคริสต์มาส เราก็จะประมาณนี้ <laughs> สำหรับการทัวร์ทัวร์วัด ทัวร์แหล่งโคจร รอบนี้ก็ สรุปแล้ว ก็น่าจะได้แค่หมื่นเดียวที่โอนกลับบ้านนั่นแหละครับกำไร นอกนั้นที่มันให้มา สามสี่ วันที่โลชิปนอน วันละสามหมื่นสี่หมื่น คือได้มาแล้วแต่ว่า ก็เล่นไป มันก็เอาคืนหมดอะไรประมาณนั้น ส่วนทุนผมไม่ได้เสียนะครับ เพราะว่าผมโอนกลับเพื่อ การันตีว่า ผมมาผม ไม่ได้เสียตังค์ ก็บวก หมื่นเดียวนะคือทำไม่สำเร็จนั่นแหละครับ เพราะว่าจะเอาเยอะกว่านั้นมันเอาไม่ได้มันให้มา มาเล่นได้ทุกวันแต่ว่า พอ ของทุกวันตอนเช้าก็โดนสวนกลับวันละสามสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่แต่ก็อาจยายขนมยายที่มันให้มานั่นแหละครับ และผลสุดท้ายที่มาเดินด้องแด้งอย่างนี้มันเอาคืนหมดแล้วนะครับ <laughs> พรุ่งนี้ไม่มีเงินโลชิปนอนแล้วก็ไม่นอนไม่ต่อไม่ไม่เล่นนะครับ เพราะว่า จะให้ผมไปเอาเงินในบัญชีออกมาเล่นไม่มีไม่มีทางนะ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่จบถ้าไม่มีลิมิตในการเล่น